ชมการไร่รำ
มาแล้วนายเดอะคอมเมดี้มา
เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องพูดแกไม่ต้องตีเขาเยอะนะเขาแค่มาขอข้าวกินเขากลับบ้านไปแล้ว
นายคอมเมดี้มามาเป็นรับเชิญนะ
ตูน
โอ้โห คนเยอะเว้ย
เออ
เยอะเยอะ
ปีสองปีแล้วกูมาเล่นที่นี่
เป็นยังไง
คนยังไม่พ้นหน้าเมรุเลย ดำดงมาปีนี้โอ้โห คนรถติด
เขาไม่มาดูดำดงเขามาดูพ่อสมนึกพ่อศักดิ์ชัย เป็นคอนเสิร์ตพ่อศักดิ์ชัยเขา ไม่ดูดำดงดูพ่อศักดิ์ชัย
เอาอย่านั่งสิยืนเป็นเพื่อนกูสิเฮีย
โธ่
มึงรู้เรื่องก็ตามกูไปสิ
ไม่ใช่เล่นคอนเสิร์ตกูเลยนี่ก็นั่งดิ
เล่นไปมันไปยังไงกูก็ไม่รู้
ไอ้ดองไอ้ดอง
เอาเอางี้ฮะ
มึงบอกพี่เขาดิเขาอาจจะไม่รู้อะ
ว่า อ่าฮะ
บอกว่าเล่นลิเกอย่าเคี้ยวกระดูกหมูไป มึงบอกเขาดิมึงบอกเขาดิมึงบอกพี่เขาดิกูไม่กล้าพูด
มึงก็บอกเขาด้วย
ว่า
แซวพี่ได้
อ่าฮะ
พี่ใช้นอนหนูเหมือนกัน
อ้าวจริงเหรอ
เออ
อ้าวนี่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 นุ่น
นู่นนู่น
อันนี้
แฟนเขาชื่อนุ๊กป่ะ
นุกนุก
โอ้โหรู้จริงด้วย
นี่ กูบอกให้เก็บข่าวไงมึงรู้ยังลงเนาะ
ก็นั่นดิกูไม่เห็นได้บอก
ไอ้นุ๊กเนี่ยมันช้า
เออเธอทำไมทำไม
แต่ถ้าไอ้นายน่ะได้เลย
เนี่ย
โอ้โหขอบคุณครับ
เอาไงยังไง
ขอบคุณครับของพี่ครับขอบคุณครับของพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ถ้ามีคนดูคอนเสิร์ตกูอย่างนี้ก็ดังตายเลยทีวะ
เอ้ามีคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยใช่ไหม
พรุ่งนี้
เออดีเนี่ยเฮ้ยดำดง
เออ
เนี่ยพรุ่งนี้ของแกเลยใช่ไหม
ใช่คอนเสิร์ตผม
คอนเสิร์ตของแกเลย
ใช่
เล่นที่ไหนอ่าดำดงวันนี้เดี๋ยว
ไม่
ที่นี่
ที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ให้พี่ตอบกันสิ
เอาไปตอบที่นี่
ใช่เล่นที่นี่
อ่าเล่นตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหน
ถึงประมาณสอง
นี่ดำดง
เออ
ไม่ใช่
ว่ามา
ครับ
ตั้งแต่สองทุ่มไป
สองทุ่มไป
ใช่แต่ว่าพี่สองทุ่มพี่ยังไม่ขึ้น
อ่ายังไม่ขึ้นไม่ขึ้นกี่ทุ่ม
พี่ขึ้นประมาณ
เออดำดงวันนี้ฉันเดินทางมาเนี่ยเจอเธอครั้งแรก
พี่ก่อนพี่ยังพูดไม่จบ
อะไรเอา
เออพี่
สองสองทุ่มเหมือนกันพี่เป๊ะเลย
เนี่ยก็เพราะมึงเล่นอย่างนี้ไอ้เป๊กถึงหนีตายอ่ะ
เขาไม่ได้หนีกูอ่ะ
ไอ้เวนเออสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าฝากฝากงานพรุ่งนี้สองทุ่มเจอกับ
เฮ้ยช่างช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจหรอกเขามาไม่มาเรื่องเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้คนเยอะเดี๋ยวพอพรุ่งนี้มึงย้ายไปเขาก็ตามพวกมึงไปดูที่อื่นอยู่แล้วเขาไม่มาดูกูหรอก
ไกลไกลพรุ่งนี้เล่นชัยนาท
พรุ่งนี้ไหนนะ
เล่นชัยนาท
พรุ่งนี้เล่นชัยนาทกูให้มึงเล่นสุไหโกลกเขาก็ไป
ชัยนาท แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้าเกิดอย่างนั้นพรุ่งนี้นะครับใครอยู่ที่นี่ก็ ไปชัยนาทนะครับอย่ามาวัดนี้อย่ามาเที่ยวเลยครับ
เหลือสักครึ่งไหม
หยอกหยอกนี่ไง
ไม่ทราบแม่นางเอาไปไหนแล้ว
ไปนู่นแล้ว
เอ้า
ผู้หญิงคนนี้นะดูท่าจะท่าทางน่าจะสวย
เออว่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอายังไง
กูจีบมาทุกวันแล้ววันนี้ เราสามคน ฉันเสียสละให้แกจีบบ้าง เข้าไปคุยกับเขา
ให้ใครจีบ
แกไง
ให้กูจีบ
อุ้ยหน้าตาก็ดีเพลงใหม่เพิ่งออกนี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ อ่ะจีบเลย
มึงถามเพื่อนเหรอเมื่อกี้ แล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรต่อให้กูด้วย
ก็เอาเอาเพลงเพลงใหม่
เพิ่งปล่อยเหรอครับพี่ช่องทางไหนติดตามยังไง
ก็เพลงเพิ่งออกใช่ไหมล่ะ
กูหนีตายตายเป็นเดี๋ยวมั้งดูแล้ว
เอาเนี่ยเอาเพลงเราที่เพิ่งออกมาจีบ
เพลงเพลงกว่า
เออที่เพิ่งออกอ่ะ
แทงกันข้างหลังนี่ก็ไม่ว่ามาแทงกันข้างหน้าไม่เป็นไร
ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ
รักกันใกล้ๆนี่ก็เจ็บดีเปิดน้องมาขี้แล้วก็ใส่ใจเธอทำให้ฉันนั้นต่างร้อง
ได้นายนาย เอาเพลงที่แกเพิ่งปล่อยร้องจีบเขาดิ เออเอาเพลงแก
แทงกันข้างหลังนี่ก็ไม่ว่ามาแทงกันข้างหน้าไม่เป็นไรรักกัน
ไม่ไม่มึงไม่ต้องแทนไทยเอาเพลงพี่เพลงพี่ที่เพิ่งปล่อยเนี่ย
ที่พี่เพิ่งปล่อยเมื่อสิบสองวันที่แล้ว
สองวันที่แล้ว
ฟัง
กำลังดังเลย
เอา
ร้องเลย
การงานไม่ทำรักแต่ติ๊กตอก
เออเนี่ยเพลงเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่เพลงกูไอ้เหี้ย
นะคะ
มันเป็นเพลงแป้งฝุ่นเมื่อกี้เพลงกู เอาเดี๋ยวคนมาตัดคลิปช่วงไอ้แป้งฝุ่นอัดเพลงแป้งฝุ่นหาดังไปใหญ่ทีนี้ ท่านท่านผู้ใหญ่ครับตอนไหนก็ตัดคลิปเอาเฉพาะเพลงผมครับช่วงการงานไม่ทำเราแต่ติ๊กตอกตัดทิ้งไปเลยนะ ช่วงนี้ สวัสดีครับคุณสวย ไม่เคยเห็นคนหัวผมฟูขนาดนี้ คุณฟูดีจริง สวัสดีครับ เล่นตัวว่า หุ่นหน้าใส่ขวดโหลนะ
ไม่ตุ๊กตา
เละเละดีจัง เออสวัสดีครับไม่ใช่ครับคุณ
มึงจะสวัสดีสวัสดีก็ทำหาเหวเรื่องหนาหน้ามึงเหมือนแม่มึงเหรอ
เขา หน้าเขาอาจจะไม่เหมือน แม่ที่เลี้ยงผมมาแต่คุณอาจจะเป็นแม่ของลูกผมก็ได้นะครับผม
อืม
เฮ้ยเล่นทางนี้มันจะเสียงนะเพราะเมียพี่มาด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็เล่นไปไอเนี่ยเขาก็มีแฟนพี่ยังเล่นได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเมียพี่ฉันจัดการเอง
ของใคร ของพี่นุ๊ก บ้านมีอินเทอร์เน็ตรู้ รู้ฉันรู้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องฉันไม่เอาหรอกน้องนุ่งอ่ะเออฉันจะเอาจริงอ่ะ
เออ
แต่ ของพี่ล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอสักครั้งได้ไหม
ไม่ได้
มึงไม่กล้าหรอกมึงไม่กล้าไง
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไอ้นาโกไอ้ขวัญใจมาไงมึงไม่กล้า
พี่ก็รู้จริง ไม่กล้าหรอกผมผมมีเมียแล้วพี่ขออภัยดี
อะไรนะ
ผมมีเมียแล้ว
คนไหนวะเอ้าอย่าไปนี่พี่สาวคนไหน
ใส่อยากรู้อ่ะ
คนไหน
ใส่เสื้ออะไรเสื้ออยู่เลย
ไหน
แม่เสื้อสาวในตาสวย อ่อนละทวย
ไอ้ห่า
หนูเอ้ยมีผัวยังลูก
อย่าไปยุ่งกับเขาขอบคุณมากครับรางวัลน้ำใจ ให้เลยนะฮะให้ทุกคนยกเว้นเติ้ลอย่าไปให้มันพี่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับโอ้ย
อีเติ้ลเอ้ยชีวิตมึงนี่นะ
เอาแล้วทีนี้ได้ร้อยหนึ่งได้ใจทีนี้มามาทุกวันเลยทีเนี้ย ได้ตั้งร้อยหนึ่ง
นี่กูเล่นคณะกูเองยังไม่มีรางวัลเลย
ขอบคุณมากครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับจริงๆพี่กับพี่จี้ก็หุ่นไม่เท่าไม่เท่ากันไหนพอๆกันแหละสวยพอๆกันเลย อ่ะจริง
สวัสดีครับ
อืม
ไม่ทราบว่า คุณมีแฟนหรือยังครับ
โอ้ย ไม่ถึงถึงมีถึงมีแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอกัน จะทำไม
เอ่อ ถ้าหากว่าคุณจะช่วยเปิดง่ามใจรับผมอีกสักคนหนึ่ง
มึงใช้คำว่าห้ามใจ ก็เปิดสักห้องใจ
พระเอกจะพูดระหว่างใจ
เออระหว่างใจ
ระหว่างใจมันคำพระเอก
เออแล้วโจ๊กอ่ะ
ผู้หญิงเนี่ยมันให้แบบตาตึงไอ้คำนี้ไม่เคยได้ยินเอามาจากไหน
เออ
ถ้าหากผมจ๋า อ๋ออุ้ยรางวัลดีเว้ย ไอ้พวกนี้มึงเล่นไหนนะ
พรุ่งนี้ชัยนาท
เออเดี๋ยวพี่ตามไป
อ่ะแล้วที่นี่อ่ะ
ฮะ
ที่นี่อ่ะ
ปล่อยให้ใครอยู่ก็เล่นไปก่อน มันไม่ได้รางวัลเลย เออมีแฟนคลับคุณจะให้รางวัลผมอีกไหมครับ
เขากำลังฟักอยู่
ถ้าหากว่าผมจะขอเป็นแฟนคุณ คุณจะรังเกียจผมไหมครับ
รังเกียจ
อย่าไปถามอย่างนั้นดิ
ชีวิตนี้ถ้าคุณอยากได้ผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาตรงสเปคคุณจริงๆคุณอยากได้แบบไหนครับ
ตาตี
อย่างกูนี่เขาเรียกตาตีหรือตาบวมอะ
คนอดนอนอ่ะพอพอได้ได้ได้อยู่เต้อยู่
ไอตาเนี่ยคนสมัยนี้เขาชอบพวกแนวเกาหลีมันก็ตาตีอยู่แล้ว
เกาหลี อ่า
กูว่าถามฟันดีกว่า
เออเนี่ยแน่นอนเอา
ถ้าฟันแบบสเปคที่คุณชอบจริงๆ
อืม
คุณชอบแบบไหนครับ
ไม่เหยิน
มึงเต็มเต็มเลย
ไม่มีนาทีแล้วอะ
แล้วมามามึง
มาแล้ว ทุกวันนี้แปรงฟันห้านาทีเสร็จแล้วนะ
สกปรกแล้ว
แล้ว
ไอ้คอมเมดี้
แล้วถ้าอย่างผมสกปรกนายเดอะคอมเมเดี้ยนอะไร
เออวันห้านาที
ไอ้เติ้ล
เออครับผม
ถ้าอย่างผม จะขอเป็นแฟนคุณ คุณจะรังเกียจผมไหมครับ
มาก นุ่นนุ่น
ให้ผมนะครับ สงสัยต้องทีมงานวัดลาดปลาดุกแล้วมั้งกูดูแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ขอบคุณมากครับโอ้ยขอบคุณมากครับนี่แฟนคลับแฟนคลับน้องนุ่นหมดเลยนะโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับอะไรนะ ถามทำไม
เอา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 อย่างงี้
เอาไง
ถ้าเกิดว่ามามามาเล่นเล่นเล่นโรงเราเนี่ยคือ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขามีคอนเสิร์ตเขาเขาร้องเพลงเขามีเพลงใหม่หรือยัง
ลิเก คอนเสิร์ต ใช่ครับ หมดเลย
หมดเลย
หมดเลยโอ้
ทุกคน กูเดี๋ยว
อ้าว
ต่อกูต่อกู
รางวัลมารางวัลมา
เล็ก
รัว
ตัวเล็ก
ทำไมกูไปก่อนไม่ได้
กูตัวเล็ก
เหี้ยเกิดมาใหญ่ไม่ต้องทำใจไว้กู
ๆให้รางวัลอย่างเงี้ยได้ตีนหน้าไปนะเพราะกล้องรถบอก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
มองอันนี้อัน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 ดี
ไอ้ที่เหลือในมือนะไว้ทำอะไรครับ โอ้ไว้ให้อีกสัตว์อื่นเอาไว้กินข้าวโอ้จริงๆเอาตังค์จากผมไปกินข้าวก็ได้นะครับผมไม่เป็นไร ก็ลำบากกินข้าวคนดูกู
พี่อะพรุ่งนี้พี่มีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่
พี่มีเพลงเพลงใหม่ร้องให้เขาฟังหรือยัง มียัง
เพิ่งปล่อยไปเมื่อสิบสองวันที่แล้ว
แต่แต่ เพลงแกมันเป็นเพลงเพลงเร็วคนสมัยนี้เขาฟังเขาไม่ค่อยฟังเพลงเร็วเขาชอบฟังเพลงช้า
เออ เพลงหวานหวานไหมเอาเพลงหวานหวานแบบเปิดตัวหนูหนูหนูแต่งไว้เพลงนึงแต่ยังไม่มีศิลปิน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี่
พี่จะขออ่ะขอได้ไหม
พี่พี่จะขอเป็นศิลปินหนูอะ ใช่ไหม
ใช่
ได้เดี๋ยวหนูเพลงเนี้ยหนูหนูแต่งไว้เดี๋ยวหนูสอนร้องสักนิดนึง
ได้เออ
เป็นเป็นเหมือนไตเติ้ลนิดนึง
ได้ได้ได้
ละกันแล้วก็ <coughs> เพลงนี้มันชื่อเพลงว่า อ้อนย่าขอเมีย
ฟันยากกว่าเมีย
เพลง คุณ
ๆอะไร
พี่ ลางสังหรณ์พี่มันรู้สึก มันมีความรู้สึกบางอย่าง
เอาเอางี้ดีกว่าพี่เชื่อใจผมไหมเชื่อใจผมไหม
พี่เชื่อใจเอง
ถ้าเกิดพี่เชื่อใจผมพี่ถอดผ้าหน้าออก นี่ นี่
นี่ลางสังหรณ์จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าน้อง
เสียงพี่เนี่ยมันเข้าร่องเสียงกับเพลงนี้พอดี
พี่ขอแล้วกัน
อ่ะสักนิดนึงนะเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังแล้วเดี๋ยวพี่ร้องตามหนู
ได้จ้ะ
<coughs> ยา จ้า ลา มา ยา ขอมี เนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
แต่พี่ร้องเต็มเสียงเลยนะเต็มเสียงพี่เต็มปอดพี่เลยนะ
เอาเต็มเสียงพี่นะ
ใช่อ่ะ
งานแรกก็โดนซะแล้ว
ได้แล้วคนละเพลงไอ้เติ้ลไอ้เหี้ย กูจะเอาเพลงเขา
หมายถึงพี่
พี่พี่ไป
ไม่ไม่มีเพลงไปตรงนู้นเลย ไม่มีเพลงไปตรงนู้นเลย
เออ พี่ไปยืนตรงกลางเลยพี่ตรงกลาง
ได้จ้ะ
ปึ๊บ
เอ๊ะทำไมพระในคอกูดิ้นดุ๊บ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  ไอ้เพิ่งเพิ่งไปสักมาสองสามวัน สงสัยหลวงพ่อเริ่มทำงานแล้ว ยา
พี่ฟังหนูนะ ไอ้ย่าเนี่ย ย่า
ครับผม
พี่ต้องพูดปู
ปู
ย่า
ย่า
ย่าครับ
ย่าครับ
เออย่านี่ย่านี่แต่
ย่าเนี่ย
แต่ที่พี่ร้องเมื่อกี้คือย่าให้ให้วัวให้ควายเขากินน่ะ อ้าว
มันไม่ไม่ไม่ถูกนะ
ไม่เหมือนกันมาความหมายมันเปลี่ยน
คือร้องเพลงถ้าความหมายเปลี่ยนมันจบเลย
จบเลย
อ่ะ
มึง
ย่า
พี่พี่ ตั้งใจพี่พี่นายพี่นายใช่ไหมพี่ตั้งใจปุ๊บเนี่ย
ตั้งใจ พี่ก็ดูพี่ก็ฟังอ่ะ
พอตั้งใจปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาดีเองนั่นแหละ
พี่อยากได้เพลงเนี้ย
อ่ะ ย่า
ย่า
ย่าครับ
ย่าครับ
ผมรักย่า
ไอ้เหี้ยแล้วย่ากูเคยกูยืน อ่ะผมรักย่า
นั่นแหละเนี่ยย่านี้เลยย่าได้เลย
ย่าเมื่อกี้นะ
ใช่
ผมรักย่า
เออย่า
ย่า
ไอ้ ไอ้ย่าเนี่ย
ย่าเนี่ย
ย่าเนี่ยย่าคือย่าเป็นคนไม่ใช่ย่าที่เขาปลูกให้วัวให้ควายกิน
ไม่ใช่ย่าที่อยู่กับพื้น
ไม่ได้ย่าที่อยู่กับพื้น
แต่ว่าเป็นย่าปู่ย่าแล้วเนี่ย
ย่าคือ แม่ของพ่อมึงอะพี่
เข้าใจไหม
นั่นแหละ
มา
นั่นแหละ ตั้งใจเลยพี่พี่เขารอฟังอยู่พรุ่งนี้เดี๋ยวมาฟังเต็มๆ
แม่งมางานแรกก็ตี
ย่า
ไอ้ยัง
รอให้ร้องก่อนสิ
เออยังไม่ร้องเหรอ
ก็ยังไม่ทันขึ้นเลยหนูตั้งลำรอพี่แล้วอะ โอ้โหนี่เรือใช้เครื่องอะไรนะลำแรงจัง ใจเย็นลูกค่อยๆ เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่รอก่อน
เป็นไง
คุณย่า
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 เออให้ให้มันเต็มเต็มปอดอะ
ไอ้เมื่อกี้ก็เต็มเลยโอ้โหเต็มที่เลย คุณย่า
เออคุณย่า
คุณย่าครับ
กินข้าวยังครับย่า
ปล่อยเขาเถอะเขา เขาไม่หิวเขาหากินเองเลย
นี่เออดิย่านี่เลยพี่
ย่า
พี่นายถ้าพี่นายไม่ตั้งใจ ไม่สามารถที่จะร้องเพลงนี้ได้หนูว่า ไอ้เติ้ล
ไอ้ไอ้เติ้ล
ไม่
ไอ้เติ้ลกูกูไม่เข้าใจว่ะ
ไม่ไม่
ไอ้เติ้ลมึงมึงบอกมึงบอกเขาดิมึงบอกเขา
มึงมึงลองให้กูดูดิ
ไม่ใช่
มึงลองให้กูดูดิ
ย่ากูตายแล้วเหลือแต่ยายกูนอนแล้ว
มันก็เคยสัมผัสความเป็นย่าเป็นยายกันมาก่อนมึงลองให้กูฟังดิ
มึงดูดิมึงดูเวลาเขาขอเนี่ยมึงอยากมีเพลงใหม่ไหมพี่นาย
เออ
จะได้ดังทีจะได้ร้อยล้านพันล้านวิวไปเลย
ครับพี่เติ้ล
อ้าวเดี๋ยวนะ
กูได้ปั่นยอดให้อะเอา
ใช่ ร้องไงนะ
ยัง จ้า ย่าเนี่ยให้ลงล่องไปก่อน
โอเค
ลงล่องไป
พอลงร่องไปแล้วก็ฝังย่าเลยได้ไหม ต้องเอาขึ้นมาแล้วไม่ได้ไหม
อ่ะมึงร้อง
อ่า
ร้องเนี่ยร้องก่ ร้องให้มัน
นี่กูยังไม่เอื้อมอัธรสเลยนะ เฮีย
เดิน คนละย่ากันที่มึงร้องคนละย่า
กูกูว่ามึงเกลียดกูสองคนกับพี่นายเชื่อกูเลย ว่าไม่ใช่หรอก
มึงลองไปร้องย่าด่าให้กูฟังดิ
เปล่า
ไปยืนร้องให้กูฟังดิ
อ่ะ หมอ
นี่โอ้โหแหมไอเด็กเหี้ยค่าตัวสองพันห้ายืนยิ้มนานเลยนะ เล่นอะไรบ้างสิ
โคตรแม่ของโคตรพ่อผมก็ตายไปแล้วเนี่ย
เอานะเลี้ยงตัวเอง
อ่ะ
ร้องมั่งหัดเล่นอะไรมั่ง
ร้อง
ชีวิตมึงนี่สบายนะมายืนมองพวกกูเล่นแล้วก็รับตังค์ อืม
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสีย
กูให้ร้องยากไม่ใช่ใจมึงบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะไปพี่จะไปฝึกมา
ฝึกดิฝึกถ้าไม่ตั้งใจมันร้องไม่ได้หรอกเพลงเนี้ย
ยาก
เข้าใจมึงพูด
คนละย่า
ภรรยา
ที่พี่ร้องมันย่าไปปลูกตามพื้นตามอะไรเงี้ย
ใช่
ยาก
มึงร้องร้องไม่ยากเลยดูดิยา
ใช่ปะ
ยาก
ยายา
เนี่ย
ลองดิ
เนี่ยย่าไอ้มอสเนี่ย
โอ้ยแอคเลย ได้ย่าเดียวแอคเลย โอ้ยแม่
เล่เล่เล่ไอ้มอสไอ้เหี้ยเล่ทั้งเรื่องมึงเพิ่งจะได้ย่านี้แหละ
ได้แอคเลยย่าเดียว
มึงยังยังไง
ย่า
พี่นายไม่ตั้งใจบอกกูว่าไป
พี่ พี่ก็ตั้งใจว่าย่า
พี่ ยา
ย่า
โอ้ เอ้า
กูว่าต้องให้มันนอนเยอะๆนะวันนี้ มึงอย่าไปปลุกมันดิคนนอนตื่นสายมันก็อยากตื่นเช้าๆไปตื่นเช้าก็ไม่ไหวดิ
มีมีงงงงงกินกันบ้างอะไรเงี้ย
เออ
ยา
มาดิ
ยา
เนี่ย ไอ้หมอนี่มันอัจฉริยะจริงๆอย่างเนี้ย
เดี๋ยวอาจจะเลี้ยงปากผัก
เดี๋ยว
เสือกเกิดมาเสียงดีไง ไม่ชอบเกียร์กันซะแล้ว
กูว่ามึงเกลียดคนฟันเหยินกูเชื่อฉันดิ
ร้องเพลงลิเกให้เขาฟังอะไร
เราเป็นลิเกเลย
ดวงตาดวงใจไม่แต่ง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 เนี่ย
ดวงตาดวงใจ
เดี๋ยวหนูร้อง
สบายสบายขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก มือด้วยมือ
นี่แหละครับทีมงานงานยอดอร่อยตัวจริงครับ
แม่แม่ แม่มาทางด้านซ้ายยิ้มก่อนกันคุณแม่ย้ายไปด้านขวา คุณแม่นั่งอยู่ด้านหน้า
พี่เพิ่งมาเล่นลงกันมากเอาพี่อยู่ประจำไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดหนูอยู่ประจำต้องมีคนออก
อะไรนะ
ถ้าเกิดพี่อยู่ประจำต้องมีคนออก
เอ้าแล้วใครจะออกวะมึงเอามันออกแล้วใครจะร้องย่าจ๋า
เดี๋ยวหนูร้องต่อพี่
ได้เลยดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่หอยผู้จาพาที่ขวัญหรือดีดวงจันทรา
ร้องว่าอะไรวะ
ร้องว่าอะไรวะ
ร้องอะไรวะ
ร้องว่าอะไรวะมาแล้ว
ไม่ได้วะร้องอะไรโอ้โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่นายร้องต่ำงี้หนูต่อไงอ่ะ
โอ้
มันต่ำไปเหรอ
พี่พี่ร้องต่ำมันมันต่อยากเลยเสียงอ่ะ
เอาเหรอ
เอาสูงเลยสูง
วรจีพาช่วยเพิ่มคีย์หน่อย
เพิ่มเสียงไม่ได้
อ่ะปากกามานี่มานี่
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่หอยผู้จาพาที่ขวัญหรือดีดวงจันทรา
อืม
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
ร้อง
ร้องอะไรวะ
ร้องว่าอะไรร้องไม่ได้ร้องว่าอะไรนะ
เอาแล้ว
ร้องว่าอะไรนะโอ๊ยไม่ได้
ร้องไม่ได้
มันขี้มันไม่ได้อะหนูร้องมันเป็นหนูตายต่ำไงหนูตายต่ำไปแล้วหนูร้องหนูร้องหนูร้องสูงเลยอะ
ใช่
เอาสุดท้ายเลยลูกยอดเลย
ลูกยอดเลยพี่ลูกยอดอ่ะ
เออ แต่เย็นๆมันต่ำไปบางทีก็ร้องไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่หอยผู้จาพาที่ขวัญหรือดีดวงจันทราโอ้ดวงสมรพี่เขาใจไปหา
เออเอา
โปรดต้องแม่นางน้องอย่าโกรธเคืองพี่เรียกใด
เออเออ
โอ้
ร้องว่าอะไรนะร้องได้ไหมร้องไม่ได้เนื้อมันว่าอะไรนะร้องร้องไม่ได้วะอะไรนะไม่ได้หนูไม่เอาเลยไม่เอาแล้วดีกว่ามันมันไม่ได้เลยอ่ะ
ร้องอะไรวะ
ไม่ได้คีย์ใช่ไหม
ไม่ได้เนื้อร้อง
จบไปแล้วครับจากพวกเราวันนี้เดอะคอมเมเดี้ยนพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวทีมงานนักร้องหนุ่มสาวจากพวกเราทีมงานประจำเวทีเฮียเหมือนเล่นตลกคาเฟ่เฮ้ยมึงถีบผู้หญิงคนนี้เร็ว
ฮะ
ผู้หญิงเร็ว
เอานี่ผู้หญิง ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวกูหอมเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอาโท
จัดไป
ผู้หญิงคุยมากมาย นี่แม่คุณเอ้ย
ทำไม
ฉันขอหอมเธอสักทีได้ไหม
อือหือตกกระปรกอยู่ใกล้ๆเหม็นยังหมาขี้เรื้อนเลยนะ
เกลียดคนเก่ามันหรือเปล่าคนใหม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ขอฉันฉันขอหอมทีได้ไหม
อืม ฟันมึงทั้งสองคนเนี่ยไม่ทะเลาะกันตายไปเลยไงมึงอยู่ด้วยกันนะ ฮะ
เอ้า
เถียงแทนกูสิไอ้เหี้ยบอกว่ากูออกมาแล้ว
มันเถียงอะไรมันสะอาดฟันอยากจี้จี้ปมด้อยเนี่ยมันสะเทือนใจ เอาขอหอมทีนึง
โอ้ดัดฟันดัดฟันดัดฟันมึงอะพี่พี่มึงไปดัดด้วยเลยนะหมาขี้เรื้อน
ก็พูดเขาไปดัดแล้วหมอที่ไหนรับอ่ะ อ่า นอกจากพวกเด็กดัดมุ้งลวดเท่านั้นถึงจะเอาอยู่
เดี๋ยวหันไปดีกว่าแล้วก็ คุยกันมึงจะหอมแก้มกูใช่ไหม
ใช่
ได้
เดี๋ยวกูหอมแก้มซ้ายพี่นายหอมแก้มขวา
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่แหละแหละ เอามึงนับดิ
ฮะ
หนึ่งถึงหนึ่งถึงห้า
อืมทำไมต้องเป็นห้าเอา
มันเรื่องของกูไหมล่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวหันมาแล้วตูบนะหอมนะ
เออเดี๋ยวมาห้าปุ๊บกูหันไปเลย
หนึ่ง
ห้า
เอาสาม
ห้า
ไม่หนี ไม่หนี
อ้าว ไม่ไหวครับ
ไม่หนี
โอ้โห หนีต่างคนต่างหนีครับไม่ไหวครับ
มันไม่หนี
ขอบคุณสำหรับชมคลิปนี้นะครับ